สับสนเนี่ยสับสน Wi-Fi สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะคะ ยังไม่ขึ้นออกขึ้นแล้วนะ ฮัลโหล test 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 นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมดันหนึ่งกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่สุนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้นะจ๊ะ ขอแจ้งตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะคะ พี่สุนะคะเต็นท์รถสุยานยนต์นะคะ จะหยุดนะคะพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ แล้วเรามาเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะคะ ใครที่อยากได้รถคันไหนนะคะ เปิดจองออนไลน์ตลอดนะคะ แต่ต้องมารับตัวน้องกลับวันอาทิตย์นะคะอ่ะรถของเรานะคะเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ด้านริมสุดก็จะเป็น Honda Accord โฉมปาวานน้อยเลย ตัวนั้นนะคะ มาพร้อมกับติดตั้งแก๊สมาให้แล้วด้วยเครื่อง สองจุดสี่ ติดแก๊ส แอล พี จี ลงเล่มเรียบร้อย ส่วนคันนี้นะคะเชฟแคปติว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันแปด เครื่องดีเซลนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันว่าเปิดงบอยู่ที่เท่าไหร่ และอีกหนึ่งคันนะคะเป็น Mazda สองนะคะ Mazda สอง เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สีขาวมาพร้อมแม็กรออีกหนึ่งชุด ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เปิดงบหลักหมื่นให้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้นะคะ คันที่ยังไม่ถูกติดจองนะคะ จะพร้อมเสิร์ฟอยู่สามคันด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่จะแวะมาดูรถทดลองขับนะคะ ให้มาหาเราวันอาทิตย์นะคะ เพราะเราจะหยุดสามวันนะจ๊ะอ่าสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วท่านหนึ่งเปิดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีพี่สันติด้วยนะจ๊ะ แฟนเพจตัวยงตลอดกาล <laughs> อ่าวันนี้เดี๋ยวขอรอผู้เข้าชมสักสามสิบท่านแล้วกันเนาะวันนี้ถือว่าค่อนข้างมาขึ้นไลฟ์ค่อนข้างดึกนะคะ เพราะว่าเรานะคะก็เอารถเด็ดๆมาให้นะคะ ถึงจะมาดึกนิดนึงนะคะ แต่รถวันนี้เราเด็ดมากนะคะอ่ะสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ พี่ๆท่านไหนเข้ามาแล้วดันหนึ่งเปิดคอมเมนต์ได้เลยจ้า ใครที่อยากได้รถเก๋งเกียร์ธรรมดาเหลือคันเดียวแล้วนะคะ วีออสติดจองแล้วนะคะ อ่าสวัสดีทักทายตึ๊ดตรึดนะคะยี่สิบแปดท่านนะคะดันหนึ่งเปิดคอมเมนต์ให้เรานิดนึงนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดย้อนหลังนะคะและสนใจรถสามคันนี้นะคะให้พี่พิมพ์คำว่าสนใจและระบุคันมาได้เลยนะคะสุขอเริ่มไลฟ์เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเราค่อนข้างมาดึกนิดนึงนะคะขอคันแรกเลยนะคะตัวนี้นะคะเป็น Mazda สองนะคะ Mazda สอง คันนี้นะคะเป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดาทรงฮาร์ดแบ็กนะคะขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ภาษี หกเจ็ด ด้วยนะคะตัวนี้เอาไปที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอาไปที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้แม็กรอขอบ สิบห้า หนึ่งชุดนะคะ สีสวยสีขาวนะคะ ค่อนข้างหายากทรงสวยด้วยนะคะ แล้วเรามาเปิดเป็นงบหลักหมื่นให้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้ Mazda สอง ไว้ใช้งานนะคะ หรืออยากจะ test รถทดลองขับก็มาได้เลยนะคะ ดอกยางเต็มแม็กหล่อนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะคะ ท่อแต่งด้วย ตัวนี้ตัวฮาร์ดแบ็กนะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ด้านหลังก็จะเปิดกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังใส่ของได้เยอะนะคะ เบาะแถวหลังพับได้ ย้ำงบกันอีกทีนะจ๊ะ แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ กับ Mazda สอง ตัวหล่อของเราเลยนะคะ อ่าสำหรับท่านไหนจะดูรถทดลองขับนะคะ มาวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาวันอาทิตย์ แต่ถ้าใครฮะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เต็นท์รถสุยันยนต์อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ มีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะคะ แต่เงื่อนไขการจัดส่งรถของเรา เราจะรับมัดจำตัวรถนะคะ อยู่ที่ สองหมื่น นะคะ แล้วรถถึงบ้านจ่ายส่วนที่เหลือทั้งหมดนะคะ ส่วนเรื่องค่าจัดส่งนะคะ สุจะ support ให้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเสียค่าจัดส่งคนละครึ่งนั่นเองจ้า นี่เลย สวยนะคะ พร้อมใช้งานเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ การปรับระดับของเขาเป็นไฟฟ้าทั้งคันจากโคตรหล่อเลยภายในสวยภายในสะอาดนะคะ แล้วเราได้สีขาวด้วยแม็กหล่ออีกหนึ่งชุดภาษีหกเจ็ดนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ทรงฮาร์ดแบ็กนั่นเองนะคะ สวยพร้อมใช้งานนะคะอ่าตัดสดพร้อมเล่มทะเบียนนะจ๊ะตัวเอง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สวัสดีพี่ๆเจ็ดสิบห้าท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆเจ็ดสิบห้าท่าน วันนี้เรามีเครื่องดีเซลให้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคันไหนเครื่องดีเซล <laughs> แต่ Mazda เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ตัวนี้หน้าเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย หม้อแบตเปลี่ยนใหม่ของเหลวดูแลให้หมด เอาไปแบบพร้อมใช้งานนะคะ กับงบไม่แรงนะคะ งบหลักหมื่นนะจ๊ะ ตัวนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ใครสนใจให้พิมพ์คำว่าสนใจ Mazda สองค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ ฝากไว้ด้วย แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ สวยเดิมทุกระเบียบนิ้วเลย พี่สุบอกเลยว่ารถล็อตนี้นะคะ ค่อนข้างสวยนะคะ สวยเลยแหละ ไม่ได้บอกว่าค่อนข้าง ใครสนใจ Mazda สองนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจ Mazda สอง แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูตัวเด็ดตัวฮอตตัวฮิตนะคะ มาปุ๊บต้องไปแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล ออกไม่ได้นะคะ เพราะพี่สุปล่อยสดอย่างเดียว อ่า ยะรา <laughs> รถสไลด์เขาไม่รับนะจ๊ะเขาจะรับแค่จังหวัดปกติทั่วไปสามจังหวัดชายแดนรถสไลด์ไม่รับนะพี่นะเพราะว่าโซนใต้สุดจะจ้างเป็นรถสไลด์ไปเลยนะคะอ่าแต่ว่าเขาก็จะรับเฉพาะจังหวัดปกติทั่วไปนะคะพี่จ๋าตัวนี้เครื่องดีเซลแต่ถ้าพี่สายใต้นะคะ สะดวกมาขับกลับเองนะคะสุอยู่จังหวัดนครสวรรค์ในตัวเมืองเลยนะคะส่วนมากสายใต้นะคะเขาจะบอกว่าค่าจัดส่งค่อนข้างแรงเนาะเขาจะมารับรถกันเองนะคะก็ของสุมันจะอยู่ห่างจากกรุงเทพสองร้อยกว่าโลนะคะพี่ถ้าสะดวกมารับรถเองยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะรถพร้อมใช้งานทุกคันนะคะเล่มเอกสารสุมีให้ครบนะคะรถของสุเป็นรถประมูลรถบ้านที่โดนยึดนะคะก็การันตีเล่มการันตีโอนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะคะอ่ะตัวนี้ปี สองพันแปด นะคะเชฟแคปติว่าคันนี้เป็นเครื่องดีเซลขนาดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะคะตัวนี้เอาไปนะคะทำโปรส่วนลดให้ทันที เจ็ดหมื่น บาทเลยนะคะจาก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ไม่ต้องอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เอาไปแค่ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทพอนะคะ หนึ่งแสนกับ เก้าพัน บาทพอเราจะได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะเชฟแคปติว่าปี สองพันแปด เครื่องดีเซลคันนี้ไปใช้เลยภาษีเท่าไหร่นะ สองห้าหกแปด ภาษีไม่ขาดด้วยนะคะภาษีเต็ม นะคะในเรื่องของสีรถนะคะสีสวยสีเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคะมีแค่แขนขีดข่วนแมวนะคะขีดข่วนแมวนะคะตัวนี้นะคะมาในโทนของสีดำนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะเชฟแคปติว่านะคะภายในสวยภายในหรูเลยนะคะตัวนี้เราจะได้เป็นเบาะหนังนะคะการปรับระดับของเขาเป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะเดี๋ยวไปสูตรดูให้ว่ารถใช้งานไปกี่โลแล้วนะคะระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ โอ้รถใช้งานไปไม่เยอะนะจ๊ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสิบเอ็ด กิโลนะคะตัวนี้เครื่องดีเซลนะคะอ่าสวยเลยเบาะหนังด้วยนะจ๊ะอ่าสวยพร้อมใช้งานสวยพร้อมใช้งานนะจ๊ะการปรับระดับของเขาเป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะถามว่ารถเจ็ดที่นั่งนะคะบอกเลยว่ามันน่าใช้อยู่แล้วเนาะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำตัวเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะพี่ดู detail แสนเก้าพันเครื่องดีเซลนะคะโอ้โหสวยจัดนะคะนี่ไฟทุกอย่างติดหมดนะคะเพราะว่ารถทุกคันสุดจะเช็คระบบไฟระบบแอร์เปลี่ยนหม้อแบตถ่ายของเหลวให้เสร็จนะคะตัวนี้แสนเก้าพันนะคะเป็นเครื่องดีเซลเบาะแถวหลังเนี่ยจะพับได้หมดนะคะเบาะแถวหลังพับได้หมดนะคะในสภาพรถนะคะในเรื่องของตัวเบาะรถสวยเลยนะคะอ่าเบาะมีทั้งหมดสามแถวนะจ๊ะที่วางเบาะก็มีนะคะเดี๋ยวเราพับเบาะให้ดูคู่หนึ่งแล้วกันนะคะ อ่านี่เลยมันก็จะพับเออเด้งเลยสปริงสปริง <laughs> อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะตัวเบาะไม่มีฉีกไม่มีกาดนะคะตัวนี้มันจะมีแอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะคะอยู่ฝั่งนู้นนะคะมีแอร์ด้านหลังให้นะคะนั่งสบายนะคะแล้วก็กว้างนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะคะใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งอยู่นะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลเลยนะคะต้องกดแรงหน่อยปุ๊บ <laughs> ต้องใช้พลังนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดู ค่อนข้างมาน้อยนะคะ เครื่องดีเซลนะคะ มีน่าจะมาคันเดียวแหละ <laughs> นะคะ แสนเก้าพันนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันแปด นะคะ ด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้เลย เบาะแถวหลังพับได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่สุพับให้ดู นี่เลย มันก็จะพับได้แบบนี้เลยนะคะ เบาะก็จะเป็นทั้งหมดสามแถวนะคะ ในเรื่องของภายนอกภายในรถสวยสภาพสมบูรณ์นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะ เชื้อเพลิงดีเซล อ่า ใครที่เรียกร้องจังเลยทำไมไม่เอารถเจ็ดที่นั่งเครื่องดีเซลมาให้ เอามาให้แล้วนะคะ แต่ว่าใครจะได้เป็นเนื้อคู่ อันนั้นก็แล้วแต่พี่เลยนะคะ ใครที่รออยู่มานะจ๊ะ แต่ต้องมาวันอาทิตย์นะคะ แต่ว่าใครสนใจสามารถจองไว้ได้เลย แล้ววันอาทิตย์มารับตัวกลับได้เลยจ้ะ สีดำด้วยนะคะ รถใช้งานไปแสนห้าหมื่นโลเองนะคะ ใครชอบก็จัดไปค่ะกับเชฟแคปติว่านะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ เครื่องดีเซล อ่า ต้องย้ำว่าเป็นเครื่องดีเซล เพราะก่อนหน้านี้สู่เอาเป็นเครื่องเบนซินมานะคะ อันนี้ได้เครื่องดีเซลมาหนึ่งคัน เดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงก่อนนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ ภาษีสองห้าหกเจ็ดนะคะ ในเรื่องของตัวโช้คเป็นโช้คไฮดรอลิกค่ะหม้อแบตสุกเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปแบบซ้อมใช้งานนะคะ หน้าเครื่องก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะจ๊ะ ก็หน้าห้องเครื่องเขาก็จะประมาณนี้เลย เดิมทุกระเบียบนิ้วนะคะ ตัวนี้แสนเก้าพันนะคะ เชฟแคปติว่านะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวดูก่อนวันนี้มีพี่ๆท่านไหนเข้ามาบ้างนะจ๊ะ อ่าร้อยสามสิบท่าน สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ สวยครับเนี่ยสำหรับพี่ๆที่เป็นครอบครัวใหญ่มีลูกมีหลานนะคะ รับเชฟแคปติว่าไปใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เราเปิดงบอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องดีเซลปี สองพันแปด ระบบเกียร์ออโต้ ใครสนใจเชฟแคปติว่าพิมพ์คำว่าสนใจเชฟแคปติว่าได้นะคะสุดจะเปิดทำการอีกทีวันอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าใครสนใจสามารถจองรถได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้โห Accord นะคะ ตัวนี้คือ Honda Accord ตัวนี้เขาเรียกว่าโฉมปลาวาฬนะคะ ตัวนี้เราจะได้เป็นสีบรอนซ์มานะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันห้า ระบบเกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงเบนซิน เครื่อง สองจุดสี่ ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ลงเล่มเรียบร้อยแล้ว ไปดูตัวรถค่ะ สำหรับใครที่อยากได้รถที่ติดตั้งแก๊สและได้รถตัวใหญ่ๆนะคะ สุขอแนะนำนะคะ Honda Accord ตัวนี้ไปใช้งานเลยนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ทรงสวยดีไซน์สวยอยู่แล้วนะคะ ปุ้มปรุนะคะ ภายในหรูหรา ตัวนี้จะเป็นตัวลายไม้ด้วยนะคะ เบาะหนัง ขนาดเครื่องยนต์ของเขานะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะ ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงต้องติดแก๊ส <laughs> เครื่องใหญ่นะคะ ขับดีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น ตัวนี้ สองจุดสี่ ไอ วี Tech นะคะ พี่หนึ่งน่าจะล็อกไว้ใช่ไหมใช่เลย ดูแต่ภายนอกก่อนแล้วกันนะคะ ภายในเดี๋ยวสุส่งรูปข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ Honda Accord เดี๋ยวไปเอากุญแจให้แป๊บเดียว Honda Accord คันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่อยากจะดูรถทดลองขับนะคะ ก็มาได้ที่หมู่บ้านสวรรค์บุรีนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ โอ้โห รถคันนี้กลัวหายมีกุญแจสามดอกเลย <laughs> นี่เลยนะคะ กุญแจพี่ไม่ต้องไปปั๊มเพิ่มนะคะ เขาปั๊มมาสามเลย อ่า เดี๋ยวเปิดไดๆให้นะคะ อ่า กดแรงไปหน่อย นี่เลยเนี่ย ตัวนี้คือตัวลายไม้นะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้มีแอร์ด้านหลังไหมไม่มีเนาะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังภายในหรูนะคะ ตัวเบาะนะคะ จะเป็นหนังสีครีมนะคะ ไม่มีฉีก ไม่มีขาด ภายในสวย ภายในสะอาดแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวลายไม้นะคะ สวยนะคะ ตัวนี้สวย เปิดงบอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เปิดงบอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ที่วางแก้ว ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี นะคะ อ่า ใครสนใจนะคะ ใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะคะ เราเปิดงบกันไม่แรงนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับ Honda Accord นะคะ ลองสตาร์ทเครื่องนิดนึง ตัวนี้ไมล์เท่าไหร่เอ่ย ดูค่ะ อ่ารถใช้งานไป หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ อ่า สวยเดิมๆกิ๊บกิ๊บเลยนะคะ เดี๋ยวพี่สุโชว์หน้าเครื่องนะคะ ตัวนี้ติดแก๊สมาให้แล้วนะคะ เป็นแก๊ส แอล พี จี นะคะ ลงเล่มเรียบร้อยนะคะ สำหรับถังแก๊สนะจ๊ะ อ่า นี่เลย โอ้โห หน้าเครื่องแบบแฟตจัด อันนี้มีดอกเห็ดให้ด้วยนะคะ สิ่งที่แต่งมาจะมีแค่ตรงนี้นะคะ นอกนั้นเดิมหมดทุกอย่างนะคะ ระบบแก๊สเป็นแก๊สหัวฉีดนะคะ เครื่องนิ่งๆ เงียบๆ แซดๆแบบนี้เลย หม้อแบตเตียงในนะคะ น้ำมันเครื่องสูตรดูแลให้หมด ระบบไฟ ระบบแอร์เราดูแลให้หมดนะจ๊ะ อ่า เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ Honda Accord เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินติดตั้งแก๊ส แอล พี จี นะคะ ปี สองพันห้า นะคะ Accord มาวานคันนี้เป็นรถปี สองพันห้า อ่ะ พี่สนใจคันไหนถามได้เลย ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะ เดินพาชมอย่างเดียวเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้นะคะ สอบถามมาในไลฟ์ได้เลยนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวสู่อัปเดตค่าตัวน้องแต่ละคันอีกหนึ่งรอบนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ต้องการรูปข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทเพจได้ แต่ถ้าแชทเพจอันไหนที่ไม่มีการตอบกลับไปนะคะ หรือตกหล่นนะคะ ให้พี่โทรหาสุโดยตรงได้เลยนะคะ อ่า เพราะเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ทุกไลฟ์นะจ๊ะ ตัวนี้เดี๋ยวดับเครื่องก่อน <laughs> เครื่องนิ่งจนไม่รู้ว่ามันติดเครื่องหรือเปล่าเนาะ อ่า ตัวนี้นะคะ Honda Accord นะคะ ปี สองพันห้า นะคะ เกียร์ออโต้ เปิดงบอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ส่วนเชฟคัปติว่าคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันแปด เกียร์ออโต้ เครื่องดีเซลนะคะ เปิดงบอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ ส่วน Mazda สอง คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ธรรมดานะคะ เปิดงบอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัดสดพร้อมเล่มทะเบียนทุกคันนะคะ ใครที่สนใจรถหลักหมื่นของพี่สุนะคะ ก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้เลย หรือท่านไหนที่สนใจรถสามคันนี้ ให้พิมพ์คำว่าสนใจและระบุคันไปละค่ะ